สวัสดีครับผมอยู่กับผมเป๊กนมเปรี้ยวนะครับผมและที่นี่รายการฮาเร็มเป๊กฮะ ทุกคนครับทุกคนและตอนนี้เราอยู่ในร้านของลุงศักดิ์บาร์เบอร์แล้วนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับผมเขาเป็นคนสู้ชีวิตนะฮะ เพราะว่าอ้าวขอดูขอดูมือทั้งสองข้างนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับแต่เขาสู้ชีวิตแล้ววันนี้นะครับผมมาทำคอนเทนต์ดีๆจะมาตัดผมที่นี่นะฮะแต่ตัดผมหมดก็ไม่ได้ถ้าขาดผมไปนะแล้วคุณจะอยู่ไม่ได้นี่ วันนี้ อยากได้ทรงแบบพิเศษพิเศษหน่อยเดี๋ยวดูฝีมือการตัดผมของช่างนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยทุกคน ไม่พอไม่พอ อืม พอไหมโอเค ตัดตัดผมที่นี่ดีนะออกไปหน้านวลเลย เดี๋ยวผมจะไว้ผมสั้นมั่ง แต่ผมจะสั้นหรือผมจะยาวผมก็รักทุกคนเน่ นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดายผมผมอยู่ได้ ผมมันยาวแล้วมันบังตาแต่เมื่อความรักมันบังตาจะจบป สี่ หรือปริญญาก็โง่พอกันว้า ถ้าผมชอบแค่นี้พอเลยได้ไหม พอแล้วพอแล้วกี่บาทกี่ตังค์เลยอ่าพอแล้วพอฝีมือไม่ธรรมดานะครับเพราะขณะที่เรามีมือมีเท้าครบผมบอกเลยผมยังสู้เขาไม่ได้ แต่เรื่องหน้าตาเนี่ยไม่แน่นะ
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 กระต่ายกับ
เออ เป็นผู้เป็นคนหน่อย ทุกคนครับผมตอนนี้เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูจะให้ดู before ก่อน นี่ แล้วก็ after เป็นอย่างนี้ น่าเท่ไหมทุกคนเนี่ยครับเป็นฝีมือของช่างศักดิ์ครับผม เดี๋ยวให้ฝากร้านก่อน นะครับร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับมายังไงเอ่ย อยู่ที่เกาะเลียงก่อนถึงเค้กคุณบุ๋ม
เค้กเค้กคุณบุ๋มเลี้ยวซ้าย
ครับผม จะมีป้ายบอก
มีป้ายบอกว่า
ครับผมผมถ้าเกิดมาไม่ถูกเอ่อเบอร์โทรครับขอเบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าสามหกศูนย์หนึ่งหก
โอเคครับผม
ตัดผม
แน่โทรมาจองคิวหรือโทรมา ล่วงหน้าก่อนก็ได้นะวันนี้มีมีของมีของมารีวิวอีกหนึ่งตัวทุกคนครับทุกคนครับนี่ วันนี้เรามีกะปิหวานดอก ไม้สีทองครับผม นี่มาจากคุณเจ๊ต่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นโปรไฟล์ไว้ให้หน่อย นี่นะครับ แล้วก็ติดต่อกันไปได้กะปิหวานทำเองสูตร สูตรรูเตี๋ยวหรือเปล่านี่ก็ส่งของมาให้เรารีวิวนะครับผมนี่ก็จะเป็นกระท้อน แล้วก็จะมีของแช่อิ่มนะครับจะจะกินคู่กันกับตัวนี้ ราคาอะไรยังไงก็เดี๋ยวลองไป search หากันเองนะครับ ได้เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมวันนี้ผมจะกินนะกินพร้อมกัน ลองดูลองดูนะเขาทำอย่างดีมากทุกคนทุกคนดูเขาซีลสุญญากาศนะ อยู่นานแน่นอนอยู่เป็นเดือนน่ะนะแล้วก็ราคาแบบเนี้ยไม่แพงหรอกกระปุกละร้อยผมก็ซื้อนี่มันใหญ่จริงๆคุณผู้ชมดูเนี่ยเท่าหน้าผมเลย หืมหอมมากทุกคนลองลองดมดูเป็นไงฮะ กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมทีเดียว เข้าท่า อืมหอมกะปิแล้วก็คือรสชาติมันถึงอ่ะทุกคนคือรสชาติก็ไม่ไม่เผ็ดมากแล้วก็ กะปิแล้วก็น้ำตาลอะไรที่เคี่ยวมาเนี่ยอร่อยอร่อยเลย นะนะลองลองสักชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปื้อน
เฮ้ย
เปื้อนโต๊ะทำมาหากินเขา <laughs> ผมอนุญาตยกขออนุญาตยกออกก่อนอืม กำลังดี ท่านไหนนะครับที่สนใจกะปิหวานตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้ ใต้นี้นะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน ไปละไปอยู่ทำไมอ่ะ